ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ครั้งที่ 2 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน พุทธศักราช 2564 เพื่อประกอบการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงาน และประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ของนางอรอุมา สุดเพาะ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนโพธิ์ทองหนองเตาปูนวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางอรอุมา สุดเพาะ เกิดวันที่ 9 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2522 เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ บ้านเลขที่ 31 หมู่ที่ 8 ตำบลในเมือง อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ดังเช่นเป็นวันสุดท้ายของชีวิต ข้อมูลทั่วไป นางอรอุมา สุดเพาะ อายุ 42 ปี คุณวุฒิ ครุศาสตรบัณฑิต การศึกษาประถมวัย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ตำแหน่งเลขที่ 5012 รับเงินเดือนอันดับ คศ2 ขั้นเงินเดือน 28,910 บาท สถานศึกษา โรงเรียนโพธิ์ทองหนองเตาปูนวิทยา อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประวัติการรับราชการ นางอรอุมา สุดเพาะ บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 23 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2555 ที่โรงเรียนเบญจมิตรวิทยาคม อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ต่อมาย้ายมาดำรงตำแหน่งครู คศ1 ที่โรงเรียนโพธิ์ทองหนองเตาปูนวิทยา อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น จนถึงปัจจุบัน การศึกษา นางอรอุมา สุดเพาะ จบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านแดง ชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเวียงวงกตวิทยาคม และปริญญาตรีสาขาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน 1. ด้านการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 1.1 การสร้างและพัฒนา ข้าพเจ้าได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาประถมวัยโรงเรียนโพธิ์ทองหนองเตาปูนวิทยาขึ้น เพื่อพัฒนาสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ โดยมีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด เพื่อจัดทำคำอธิบาย สาระการเรียนรู้ หน่วยเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ รวมทั้งมีการประเมินความสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ โดยการนิเทศแผนการจัดประสบการณ์ ตัวชี้วัดที่ 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.1 การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ การวิเคราะห์หลักสูตร ตามมาตรฐานตัวชี้วัด โดยการจัดทำหลักสูตร สถานศึกษาประถมวัย พุทธศักราช 2560 โดยการจัดการเรียนรู้ ประกอบไปด้วย 1. เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก 2. เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก 3. ธรรมชาติรอบตัว 4. สิ่งต่างๆ รอบตัวเด็ก ตัวชี้วัดที่ 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.2 การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การวิเคราะห์หลักสูตรตามมาตรฐานตัวชี้วัดการจัดการเรียนรู้ ตามแผนการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้ทั้ง 6 กิจกรรมหลัก ได้แก่ 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ 2. กิจกรรมสร้างสรรค์ 3. กิจกรรมเสรี 4. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ 5. กิจกรรมกลางแจ้ง และ 6. กิจกรรมเกมการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.3 กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีวิธีการจัดการเรียนรู้ที่แยบยล โดยใช้เครื่องมือ รูปแบบ เทคนิค และวิธีการหลากหลายที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้บรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้ โดยจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ เทคนิค และวิธีการที่เน้นวิธีการปฏิบัติที่มีความหลากหลาย ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ และสอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียน และสาระการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.4 คุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดของสาระการเรียนรู้ มีสมรรถนะที่สำคัญ จำนวนผู้เรียนไม่น้อยกว่าร้อยละ 65 มีผลการพัฒนาคุณภาพเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด นอกจากนั้น การจัดประสบการณ์แบบบูรณาการการเรียนรู้เช่น กิจกรรม BBL กิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมทัศนศึกษา และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เพื่อให้เด็กได้ประสบการณ์ตรง และเกิดการเรียนรู้ มีพัฒนาการทั้ง 4 ด้านเหมาะสมกับวัย ตัวชี้วัดที่ 1.3 การสร้าง การพัฒนา สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการเลือก คัดสรร ใช้ สร้าง และพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ และเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 ข้าพเจ้าได้มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ โดยการจัดทำใบงาน on hand เพื่อแจกจ่ายให้นักเรียน ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน 2. ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน ห้องเรียนของข้าพเจ้า ได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพ 5 ดาว ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 โดยการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดมุมการเรียนรู้ ภายในห้องเรียนนั้น ให้ความปลอดภัยและมีความสุข ตัวชี้วัดที่ 2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการดำเนินการช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำ และใช้สารสนเทศของผู้เรียน จัดทำโครงการและกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริม ป้องกัน และแก้ปัญหาของผู้เรียนรายบุคคล ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ 3. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าปฏิบัติงานการสอนนักเรียนด้วยความตั้งใจอย่างเต็มความรู้ ความสามารถ โดยไม่เลือกปฏิบัติ พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ในการเข้ารับการอบรมและการอบรมออนไลน์อยู่เสมอ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้ารับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และนำเสนองานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ตัวชี้วัดที่ 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพครู ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ มีความซื่อสัตย์ สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมวีดิทัศน์ในการนำเสนอของข้าพเจ้า ขอบคุณค่ะ